วันนี้เรามากับพี่ปอนพี่หนุ่ยพี่ติโนนะครับ โอเคเรามากินข้าวที่บ้านน้ำเคียงดิน อีกแล้วนะครับ มีกระต่ายด้วย
ไม่สนใจเอาเจ๊
พี่ปอนวันนี้มาทำอะไรครับ
มาครับประธาน
ซื้อส้มตำมั้งพี่ติโนไปไหนครับวันนี้
หาทานข้าวครับ
พี่ติโนทานซักผ้าหรือทานข้าวครับ
จะเอาเรื่องจริงหรือเรื่องฮาหรือเรื่อง
เขาจะรู้ไหมว่า
ครับ
<laughs> เรื่องฮานี่คือ
เพราะ
พี่ปอนมีอะไรผูกพันที่นี่ครับ
ก็ผมคิดว่าเดี๋ยวเขามาทวงทางผม ปีที่แล้วผมไม่ได้จ่ายตังค์เขาครับ
อ้าวเป็นซะอย่างนั้นนะครับเนื่องจากแกล้มครับแกประสบอุบัติเหตุครับ
เนื่องจากว่าเขาไม่เห็นผมนอนอยู่ในห้องน้ำ
ตอนนี้ก็หายดีแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน